เหมือนเราสองคนจะคอยอัปเดตทุกคนเรื่อยๆอยู่แล้วเนอะว่าอีกงานหลักที่เราสองคนทำนั่นคือ เปิดโรงเรียนสอนร้องเพลงทั้งออนไลน์แล้วก็ onsite ในชื่อ ดี Music Club ถึงจะยังไม่ครบปี แต่ตอนนี้มีนักเรียนเข้ามามากมายหลักร้อยคนได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นคิดว่าตอนนี้ถึงเวลาละที่เราสองคนควรมีเด็กปั้นสักคน เพื่อไว้โชว์ผลงานให้ทุกคนได้ดูกัน จะบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปเบื้องหลังนะ แต่อยากนำมาให้ทุกคนดูเรียกน้ำย่อยกันก่อน มาคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปรับชมเบื้องหลัง เอ็ม วี เพลงที่มีเด็กปั้นเป็นนักร้องปางสวมบทบาทโปรยเสน่ห์ขั้นสุด และมีเมยเป็นผู้กินกับเอ้ย เป็นผู้กำกับพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย นี่คือน้องไมค์อายุ สิบสาม เด็กปั้นของเรานะทุกคน น้องเรียนร้องเพลง onsite กับเราอยู่ที่ ไอ ดี Dance Studio ที่อยุธยา
I can sing high, can sing low ดีมาก
เราทำอะไรอ่ะ
ให้กำลังใจ เป็นฝ่าย support
จะบอกว่าน้องเรียนกับเราไปได้แค่ประมาณ สอง เดือนกว่าๆแต่ด้วยศักยภาพมองแล้วว่าน้องไมค์เนี่ยเหมาะและพร้อมมากๆที่จะมาเป็นเด็กปั้นคนแรกของเรา
ฉันเลยเธอนะ spoil ได้ไหมให้ฉันได้รู้
ชอบตรงไหนเนาะ
รู้ไหมที่เธอได้
มโนมากเลยตอนนี้
นี่ผ่านไปครึ่งเพลง
ทำอะไรอ่ะ
ต้องเธอสอน
คิดว่าพร้อมแล้วแหละ มาลองอัดเสียงกันเลย
เริ่ม
ด้วย character ของน้องเราเลยมองว่าเพลงเอาปากกามาวงเนี่ยน่าจะทำผลงานออกมาได้ดีเลยแฮะ เราเลยเลือกเพลงนี้มาทำ เอ็ม วี กัน นี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของน้องเลยนะ น้องไม่เคยอัดเสียง ไม่เคยเรียนร้องเพลงจริงจังขนาดนี้มาก่อนเลย เพราะงั้นทำได้เท่านี้พี่เมยปลื้มมากๆแล้ว
ผ่านมาตั้งครึ่งเพลงแล้วน้องไม้ครึ่งวันแล้วลูกเร็ว นี่ผ่านมาครึ่งวันแล้วยังไม่เสร็จเลย โอเคนะ
นี่ผ่านมาครึ่งวันครึ่งวันครึ่งวัน
บ้าจี้เหรอครึ่งวันละ ถ่ายไว้อยู่ นี่ผ่านมาครึ่งวันแล้วนะ เออ
ไปไม่ให้เสียเวลาวาร์ปไปวันออกกองกันเลย โลแรกเราอยู่กันที่ร้าน Scoop Me Up เป็นร้านไอติมเจลาโต้ที่น่ารักสถานที่สวยมาก ไอติมก็อร่อย แล้วก็มีหลายรสชาติแปลกใหม่ให้เราได้ลองเลือกกินกันมากมายเลย ปกติอ่ะคนจะเยอะมากเลยนะ แต่ว่าตอนที่เรายกกองไปถ่ายกันอ่ะร้านเพิ่งเปิดเลย ลูกค้าก็เลยยังไม่ค่อยมาเยอะเท่าไหร่ทำงานสบาย
ยืนจ้องเลยตั้งนานไม่กดถ่ายอ่ะ
เออลืมกดถ่าย
กันเอ้ย
ฟังปะต้องโดนนะต้องโดนละต้องโดนจริง
อ่าเอามือมาออก
เขย่าหัวตามจังหวะได้ ว่องว่อง มากกว่านี้หน่อย ยิ้มยิ้มเขินเขินกว่านี้
เล่นเยอะๆได้เพราะมันจะเห็นเราแค่มือกับหน้าเลยนะ
แคบมากเลยทำหน้าอ่อยๆ อุ้งอุ้งเออก้มลงก้มหัวลงหน่อย
ค่ะตรงไหนตรงนั้น
แบตจะหมดก่อนไหมคะ
มันจะไปกับเมื่อกี้หนึ่งสองสาม
ไหม เสร็จแล้วปุ๊บแบบว่า อันนี้ไหม อะไรอย่างเงี้ยเออมองไปแล้วแบบอันนี้ไหมแล้วก็แบบ แล้วก็เดินไปอีกอย่างนี้เข้าใจไหมอีกรอบนะค่อยหยิบ หนูก้มหน้าลงนิดนึงนะ ใช่
ละ มันดูมันดูบู๊มันดู
กินตลอดเลยอ่ะ
feel ไปหน่อย
มันดูบูไปใช่ไหม
อืม
อืมอร่อยนะ
ใช่อะไรเงี้ยแล้วก็ นั่งหรือว่าให้นั่งหรือยืนเอาจริงๆอ่ะนึกออกป่ะแบบเออ ให้
พูดออกปากได้เลยนะพูดออกมาได้เลยนะ
เออให้ ให้ให้นั่งพูดดังๆเลยนะคนเนี้ยให้นั่งหรือยืนยืนเหรอโอเคยืนแล้วทำท่าถ่ายแบบน่ารักน่ารักไปก่อนเหมือนแม่ถ่ายรูปให้แล้วสักพักแล้วแบบน้องนั่งดูเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งแล้วก็แบบ
เออ
เพลงนี้ขออนุญาตเชิญพี่ปางมาเป็นคู่จิ้นใน เอ็ม วี สักหน่อย คนดีบอกว่าตัวเองอะเป็นคนเรียบร้อย ไม่เคยโปรยเสน่ห์ให้สาว เพราะงั้น เอ็ม วี นี้ก็จะแบบต้องฝืนๆหน่อย แสดงอะไรที่มันไม่ค่อยเป็นตัวเอง เพราะชีวิตจริงอะรักเมยคนเดียว จ้า ไปดูกันจ้า
นั่งสวยกว่าพร้อมเลยพอแล้วนะ
อ่าดี พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเคค่ะ
ไงปางเก้าอี้เบาไหม
อืมอืมอืม
คุยกับปางเนี่ย
อ่ะ
มานี่ บอกว่าถ่ายรูปให้หน่อยแล้วแบบ น้องน้องไม้ก็ยิ้ม
อีกโลนึงก็คือเซ็นทรัลอยุธยาเนี่ยแหละ ห้างเพิ่งเปิดใหม่ แอร์เย็นมีมุมถ่ายรูปมากมาย
มาอยู่ในโซนที่ชื่นชอบที่สุด
เราเลยยกกองกันไปที่นี่เลย คิดว่าน่าจะที่เดียวจบแล้วแหละ
Action ใช่ไหม action ปุ๊บว่าแบบ อยากกินอะไรเปล่า อะไรไหมอะไรเงี้ย อะไร ให้เลือกหยิบดิเข้าใจคำว่าอ่อยกันไหมเออคนแบบอ่อยกันอ่ะเออแล้วเราบอกว่าก็มันอยู่ฝั่งนั้นก็หยิบให้หน่อย
ปางมันอ่อยไม่เป็นเนี่ยไม่ใช่มึง
ไม่เคยไง
สิแล้วน้องก็หยิบให้
ปางไม่ใช่เมยอ่อยไม่เป็นหรอก
แล้วสมมติก็หยิบให้ปุ๊บแล้วก็อันนี้เหรอเอานี้เหรอโอเคโอเคเอาอะไรอีกอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินไปด้วยกันคือหยุดคุยคุยจริงๆอ่ะคุยจริงๆไม่ใช่แบบมองอะไรก็ไม่รู้
เอาเอาที่ใส่ไหม
อะไร
ตะกร้าไหม
เอามองหน้ามองตากันหน่อยไปขวา ดีมากตัดพัน อ่ะห้าสี่สามสอง
อ่าหนึ่งสองสาม
action อ่า อ่ะ คราวนี้ทำท่ากำลังเดินเลือกหน่อยไหมแบบ
ฟุตโคตรเยอะฟุตอย่างดี
แน่นอน
จะบ้งนะ
พี่ปางมานั่งเลย
มาไป
สักพักเลยเหยียบเข้าไป
เนี่ยช่วงนี้แหละใช้ได้แต่ช่วงที่แบบปางมาชนแล้วน้องมองหน้าแล้ว
ถือว่าทั้งคนดีแล้วก็น้องไมค์วันนี้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ถึงจะมีโดนดุบ้าง แต่ถือว่าภาพรวมทำงานด้วยกันออกมาสนุกแล้วก็ไวมากๆ เลิกกองไวกว่าเวลาที่ตั้งไว้เยอะมากเลยนะ โดยรวมด้วย mood and tone ของ location costume แล้วก็เพลง ถ่ายออกมาแล้วค่อนข้างถูกใจเมยมากๆ เอาเป็นว่าถ้าให้เห็นไปมากกว่าเนี้ยมันจะแบบไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ละ งั้นเดี๋ยวเรามารอดูคลิปเต็มๆของน้องไมค์เด็กปั้นช่องคนดีสไตล์ได้ในเร็วๆนี้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
เขารู้ว่าขอรู้หัวเราะได้ไหม เอออะไรอย่างเงี้ย
ยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะ
พอคงเธอทั้งตัวแล้วกัน